การแก้ปัญหาเรื่องหนี้กู้กู้ได้ครับใครๆก็กู้ได้ถ้ากู้มาใช้เหมือนที่ท่านทำขนาดนี้คือหนี้ครับแต่ถ้ากู้มามาทำให้เกิดก่อรายได้เนี่ยเขาเรียกทุนครับท่านจะกู้หนี้หรือกู้ทุนท่านตอบผมหน่อยดีครับ หมอคนนี้บอกว่าเงินที่ผมได้มามารักษาตอนแรกเนี่ยหมดแล้วครับเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านอนุมัติไปหมดแล้วสถานการณ์อาการผู้ป่วยย่ำแย่ขอต่ออีกห้าแสนล้านนะมานันครับเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้แหละครับว่าเราจะอนุญาตให้หมอคนนี้ใช้เงินห้าแสนล้านต่อไปหรือไม่เพราะเงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินเราขณะนี้นะครับมันเป็นเงินของลูกหลานในอนาคตพวกเราเสนอเรื่องหนี้สาธารณะเรื่องกรอบวินัยการเงินการคลังด้วยความเป็นห่วงท่านบอกกู้ห้าแสนล้านบวกกับขาดดุลประมาณอีกเจ็ดแสนล้านในปีหกห้าสมมุติฐานเราครับเราเอากันยาหกห้ากันยาหกห้านะครับเงินกู้สองก้อนเนี่ยรวมกัน หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหนี้สาธารณะมันขยับไปที่หกสิบสองมันเกินกรอบอันนี้น่าเป็นห่วงนะท่านประธานครับทำไมเขามีกรอบมีวินัยการเงินการคลังไหมเขาห่วงว่าสิ่งที่ท่านทำขนาดนี้เนี่ยการกู้หนี้ของท่านดูจากประสิทธิภาพประสิทธิผลที่การใช้เงินเป็นแรกนะครับท่านกู้หนี้มาเป็นหนี้จริงๆผมต้องยกตัวอย่างครับโทนี่วุฒซัมพูดในคลับเฮาส์การแก้ปัญหาเรื่องหนี้กู้กู้ได้ครับใครๆก็กู้ได้ถ้ากู้มาใช้เหมือนที่ท่านทำขนาดนี้คือหนี้ครับหายไปหายไปแต่ถ้ากู้มามาทำให้เกิดก่อรายได้เนี่ยเขาเรียกทุนครับท่านจะกู้หนี้หรือกู้ทุนท่านตอบผมหน่อยดีครับแล้วโดยวิธีการจัดการอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้แต่ด้วยเหตุผลอีกเรื่องนึงครับท่านประธานครับเรามาพิจารณาของตัวผู้ใช้เงินคือตัวหมอภาวะผู้นำสภาพจิตวิถีคิดจิตนึกคิดของตัวผู้นำเป็นอย่างไรอาการที่หมอประยุทธ์แสดงออกเมื่อวานในฐานะผู้นำประเทศต่อหน้าท่านประธานต่อหน้าเพื่อนสมาชิกต่อหน้าพี่น้องประชาชนเราไม่เชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านจะเป็นหมอที่ดีต่อไปได้หรือไม่ในวงการแพทย์ครับอย่างนี้เขาจะถอนใบอนุญาตการประกอบวิชาชีพเลยนะครับเพราะจากการทำงานของท่านท่านทำให้คนไข้หลายคนตาย หนึ่งพันสามร้อย รายตายภายในปีนี้ตั้งแต่เมษามาต้นมาเนี่ยแค่สองเดือนเนี่ยท่านประธาน หนึ่งพันสามร้อย รายคนไข้สะสมแสนแปดท่านก็ไม่ยอมรับตัวเลขอีกเราต้องบอกความจริงกับพี่น้องประชาชนสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ขาดก็คือขาดการบริหารข้อมูลที่เป็นจริงครับทำให้เกิดความสับสนพอสภาแห่งนี้มาเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงบุคลิกลักษณะภาวะผู้นำปีแตกท่านประธานครับภาษาวัยรุ่นเขาเรียกปีแตกลักษณะอย่างนี้ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ท่านประธานครับภาวะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียก narcissistic personality disorder ครับภาษาไทยเขาแปลว่าโรคหลงตนเองเชื่อมั่นตัวเองเก่งสูงยิ่งใครเสมอเทียบเท่าไม่ได้ไม่ฟังใครฉันเป็นที่หนึ่งผู้นำอย่างนี้นะครับสิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือจะพาประเทศไปลงเหวล่มจมสภาแห่งนี้เราจะยกเลิกใบอนุญาตไม่ให้เขาเป็นหมอต่อไหมครับทั้งๆที่เรารู้ว่าถ้าทำให้เขาประกอบวิชาชีพต่อไปเนี่ยความสูญเสียจะเกิดขึ้นประชาชนเจ็บป่วยล้มตายเกิดโรคแทรกซ้อนทั้งโรคทางด้านเศรษฐกิจโรคโควิดโรคสัตว์ระบาดเป็นไม่หมดเราจะปล่อยให้เขารักษาประเทศนี้ต่อไปเหรอครับท่านประธานไม่พอท่านประธานครับท่านทำให้คนตายโดยไม่ถึงวัยอันควรจากการประมาทเลินเล่อของการรักษาของท่านเนี่ยหมอ รักษาคนไข้จากประมาทเลินเล่อนะยึดใบอนุญาตครับเช่นกันครับเมื่อท่านทำให้เขาตายทำให้เขาพิการทำให้เขาเจ็บป่วยท่านย่อมมีคดีเป็นอาญาแผ่นดินฟ้องครับผมยุให้พี่น้องประชาชนฟ้องเป็นตัวอย่างเลยจะได้มีตัวอย่างว่าผู้นำรัฐบาลผู้บริหารประเทศที่ทำให้เกิดความเสียหายพี่น้องประชาชนล้มตายเนี่ยถูกพี่น้องประชาชนฟ้องเพราะพลเอกประยุทธ์หรือหมอประยุทธ์ไปตัดวงจรชีวิตของวัฏฏะสงสารของความเป็นมนุษย์ครับเกิดแก่เจ็บตายผมเกิดผมแก่ครับไอ้จะเจ็บจะตายมันตามมาที่หลังผมครบครับแต่หลายคนที่ตาย หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ยเกิดเจ็บและตายครับท่านประธานครับทำลายวงจรชีวิตมนุษย์ถือว่าไร้คุณธรรมมากเจ็ดปีจนเจ็ดปีเจ๊งถ้าต่อไปอ่ะแปดปีเก้าปีจะเป็นยังไงมันจะมีชื่อประเทศนี้อยู่ในโลกนี้อยู่เปล่าครับท่านประธานท่านชาชินกับการบริหารประเทศนี้ด้วยกฎหมายพิเศษมาตลอดทำตามกฎหมายปกติไม่เป็นกฎหมายพิเศษประกาศพรกฉุกเฉินใช้มาตลอดสุดท้ายในการบริหารราชการแผ่นดินก็ออกกฎหมายพิเศษมาใช้ตลอดอีกแต่ผลการบริหารเนี่ยกลับบริหารเหมือนปกติการที่จะฟื้นประเทศได้การที่จะยับยั้งโรคระบาดได้วิกฤตเศรษฐกิจได้เนี่ยการถอนใบอนุญาตหมายถึงการเปลี่ยนตัวผู้นำครับท่านสมาชิกหลายท่านบอกไม่ต้องท้าไม่ต้องมาขู่ว่าเรื่องยุบสภายุบเลยให้พี่น้องประชาชนตัดสินว่าจะเปลี่ยนตัวผู้นำเขาโดยวิธีการวิถีประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งท่านยุบเลยครับเพื่อสมาชิกท้าเลยไม่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือแสดงความรับผิดชอบลาออกสิครับไม่ได้ยากเลยท่านลาออกจะเป็นคุณูปการกับประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้อย่างมากแต่ท่านยังดื้อดึงต่อไปเนี่ยท่านจะเป็นคนที่พี่น้องประชาชนเกลียดชังมากที่สุดถึงขนาดนำว่าเป็นทรราชนะครับเพราะท่านเข็นฆ่าทำร้ายประชาชนออกเถอะครับเพื่อบ้านเพื่อเมือง